หัวข้อสำหรับวันนี้นะครับ ห้า สิ่งที่ทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายทุกคนแย่งกันจีบ สิ่งแรกคุณจะต้องดูดี ซึ่ง skill นี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
ทำไมคะ
ผู้หญิงหลายคนรู้ไง ผมคิดนะ ผมไม่ใช่ผู้หญิงแต่ผมก็เดาๆ คือแบบ เรื่องแต่งหน้าแต่งตาทำผมทำสวยเนี่ย
อืม
หรือหรือหนักกว่านั้นก็คือทำศัลยกรรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งพวกนี้ผมว่ามันง่ายสุด
ง่ายสุด
ง่ายสุดเพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นแค่แบบอาศัลยกรรมก็เจ็บนิดนึงเนาะแต่งหน้าก็เอาอะไรมาทาที่หน้าอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการเฉดสีการอะไรต่างๆนะ
ค่ะ อา <chuckles>
ผมว่าดูดีแบบนี้มันง่าย ดูดีมากขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของการแบบคุมการกิน
อา
ออกกำลังกาย ควบคุมตารางเวลาในแต่ละวัน
อา อันนี้เกิดวินัยเกิดขึ้นแล้ว
วินัยใช่อ่าเยี่ยม
ต้องมีวินัยแล้ว
เพราะว่าการดูดีในเลเวลสูงขึ้นมันคือการต้องมีวินัย ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณสามารถใส่วินัยเข้าไปได้เนี่ย มันจะมีออร่าออกมาเลยนะสำหรับผู้หญิงผมพูดเลยนะ ผู้หญิงที่แบบดูแลตัวเองให้อยู่ในระดับ
ค่ะ
healthy เนี่ย ผู้ชายรู้สึกได้นะครับ
อืม
อยู่ใกล้ๆเนี่ยเจอปุ๊บรู้เลยว่าทรงนี้เดินแบบนี้ หรือลักษณะแบบ
ค่ะ
บุคลิกภาพแบบนี้เป็นคนที่ออกกำลังกาย มันเป็นตัวอย่างให้กับผู้ชาย แล้วก็ยังสร้างความเคารพให้กับผู้ชายได้ด้วย ข้อ สอง ความสามารถในการที่ทำให้ผู้อื่นประทับใจ
อืม
สมมุติถ้าผมมองแฟนผม แฟนผมเป็นคนที่มี energy เบิกบานสนุกสนาน
อืม
แต่อันนั้นมันก็เป็นตัวตนของเธอผมแถมให้นิดนึง
ค่ะ
เจนนี่เป็นคนที่
<chuckles> ชม
แสดงออกถึงความห่วงใยคนอื่น แล้วผมเห็นจุดนี้ในตัวเธอ
อืม
ผมประทับใจ ผมรู้สึกว่าให้คิดไว้เสมอว่าการที่เราคิดถึงผู้อื่น มันคือ skill ที่ทำให้ผู้อื่นมองว่าเราเนี่ยสามารถสร้างความประทับใจให้ผู้อื่น
โอเค
อันเนี้ยเจ๋ง ข้อสามเนี่ยถ้าคุณมี skill เขาเรียกว่า storytelling skill ในการเล่าเรื่องราวเนี่ย
อืม
ถ้าใครก็ตามมีวิธีการเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่ตื่นเต้น ฟังดูแล้วรู้สึกมันได้อารมณ์คล้อยตามอะไรต่างๆ ถ้าคุณเอา skill นี้มาใช้กับตัวเองในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ผลลัพธ์ก็คือคุณจะกลายเป็นคนที่คนอื่นรู้สึกแบบโอ้โหคุยกับคุณแล้วมันสนุกอะข้อที่ สี่ ถ้าคุณมี skill public speaking public speaking แปลว่าพูดต่อหน้าสาธารณชน พูดช้า พูดชัด พูดเป็นขั้นเป็นตอนเข้าใจ
เข้าใจ
พูดในสิ่งที่เราต้องการบอกไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และรับฟังผู้อื่นอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
มัน make sense อยู่แล้วว่าสมมติระหว่างผู้ชายคุยกับผู้หญิงที่ง้องแงงกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่พูดจารู้เรื่องฉะฉาน แล้วก็ชัดถ้อยชัดคำชัดถ้อยชัดคำย่อมย่อมสื่อสารระหว่างกันได้ดีกว่าอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ชัดเจน
ข้อสุดท้าย skill นี้คือความสามารถในการสร้าง connection ระหว่างคุณกับมนุษย์คนอื่น เราสามารถสร้างความเชื่อมโยงให้กับอีกคน เพราะอีกคนน่ะเขารู้สึกว่าเราอ่ะเข้าใจเขา เรารู้สึกถึงจิตใจเขา เราเข้าใจความรู้สึกเขา ถ้าคุณสามารถสร้าง
ค่ะ
skill ตรงนี้ได้เนี่ย คุณสามารถจะสร้าง connection กับคนทั้งโลกได้แล้วเรื่องการที่คุณจะมีความรักเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะว่า connection จะเป็นตัวตัดสินสำหรับคนอื่นที่จะมองว่าถ้าเรามี connection กัน คนนี้จึงสามารถจะเป็นคู่ชีวิตเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสร้าง skill ตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งมันเป็น skill ในเรื่องของการเข้าใจมนุษย์ทางจิตวิทยานะครับ ถ้าเราได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วสามารถฝึกฝนจนสำเร็จได้ ผมรับประกันว่า ทุกคนจะหลงรักคุณ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณอยู่ด้วยในทุกๆวันจะหลงรักคุณได้อย่างแน่นอน